วัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 355 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะพระบ้านราคาทั่วราคาแบ่งปันนะคะ พี่พระบ้านพระเหมาทั่วๆไปนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0629367821 นะคะ Line ID นะคะ BBIW999 นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ พี่สแกน QR code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะพี่ สแกน QR code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ สนใจติดต่อ ขอชุดภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ พี่โทรมาได้เลยนะคะ สายด่วนสายตรงโทรมาได้เลยนะพี่นะ วันนี้ก็มีพระดีๆนะคะ พี่คัดมาแบบพิเศษสุดๆเลยนะคะ สวยทุกองค์นะคะ พี่ สภาพเหรียญนี่แชมป์เลยนะคะ พี่เหรียญสวยๆนะคะ นี่สภาพเหรียญนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คัดมาแบบดีๆนะคะพี่มาให้พี่ได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ พี่ราคาหลักร้อยนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะพี่นะ รายการที่1นะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ พี่จะมีเขี้ยวเก่านะคะนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ พี่วัดพญาตนะคะอยู่ อันนี้จะมีเขี้ยวเก่าๆนะคะ ติดอยู่นะพี่นะนี่สภาพเหรียญนะคะ สวยเลยนะพี่นะเหรียญนี่สวยงามนะคะ พี่ เหรียญสวยนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะ สภาพเก่าเก็บนะคะ พี่สภาพเก่าเก็บนะคะ นี่เหรียญ หลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ เหรียญนี้สวยใสเลยนะพี่นะ สภาพเก่าเก็บนะคะ เหรียญนี้นะคะพร้อมเขี้ยวเก่านะคะ พี่พร้อมเขี้ยวเก่า เขี้ยวถักเชือกเก่าๆนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เหรียญนี้นะพี่เปิดราคาไว้700 บาท เอาไป700 บาทนะคะ พี่พร้อมเขี้ยวเก่าๆนะคะ พี่เอาไป700 บาทนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ พี่วัดพญาตนะคะ เหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะ พี่เปิดราคาไว้700 บาทนะพี่นะรายการที่1นะคะ พี่รายการที่1ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ จะเป็น รายการที่2นะคะ จะเป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ เป็นนางกวักฉ่ำๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ใสๆเป็นน้ำผึ้งเลยนะคะ พี่ ผิวนี่เป็นน้ำผึ้งเลยนะคะ พี่นี่เลยนะคะ นี่ผิวเป็นน้ำผึ้งเลยนะคะฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ นางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เปิดราคาไว้700 บาทนะพี่นะองค์นี้เอาไป700 บาท เป็นนางกวักของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่สภาพฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ นี่สภาพฉ่ำๆแบบนี้เลย เปิดราคาไว้700 บาทนะคะ พี่นางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ พี่โทรมาหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ พี่เอาไป700 บาทนะคะ พี่นางกวักหลวงพ่อเดิม รายการที่2นะคะ พี่เอาไป700 บาทนะคะ พี่รายการที่2 ต่อไปนะคะ รายการที่3นะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อเงินนะคะ พี่เป็นพิมพ์ขี้ตา องค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะเป็นหล่อโบราณเก่านะคะ สภาพสวยเลยนะพี่นะสภาพสวยจริงๆนะคะ นี่สวยสมบูรณ์เลยนะพี่ สภาพนี่สวยสมบูรณ์เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะคะ พี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ องค์นี้ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้900บาทนะพี่เอาไป900บาทนะคะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นี่สภาพสวยเลยนะพี่นะ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เอาไป900บาทนะคะ พี่รายการที่3นะคะ ดูใต้ก้นนะคะพี่ ใต้ก้นนี่สวยงามเลยนะคะ พี่เอาไป900บาทนะคะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ900บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่4นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ เป็นเหรียญนะคะ ของหลวงปู่ทวดนะคะ พี่กระไหลทองนะคะ เป็นเหรียญรุ่น3นะคะ พี่เหรียญนี้ เป็นเหรียญรุ่น3นะคะ พี่เหรียญหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะ เป็นเหรียญรุ่น3นะพี่นะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ พี่ เหรียญนี้นะคะ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะโอ้โหสภาพเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ สภาพเก่าสวยเลยนะคะ พี่เหรียญนี่ตึงสวยเลยนะคะ รายการที่4นะคะ พี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญรุ่น3นะคะ พี่เหรียญกาไหลทองนะคะ พี่เปิดราคาไว้800บาท เอาไป800บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเหรียญรุ่น3นะคะ พี่เอาไป800บาทนะคะ รายการที่4นะคะ พี่รายการที่4ต่อไปนะคะ รายการที่5นะคะ จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะ พี่ เป็นพระผงสุพรรณเก่านะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะลงรักเก่านะพี่นะองค์นี้นะคะ รายการที่5นะคะ พี่พระผงสุพรรณลงรักเก่าเปิดราคาไว้700บาท เอาไป700บาทนะพี่นะพระผงสุพรรณเนื้อดินลงรักเก่านะคะ พี่เอาไป700บาทนะพี่นะรายการที่5นะคะ พี่ รายการที่5นะคะ พี่เอาไป700บาทนะคะ พี่รายการที่5นะคะ สนใจนะพี่โทรมาได้เลยนะคะ พี่รายการที่5เอาไป700บาทนะคะพระผงสุพรรณ ลงรักเก่านะคะ พี่รักหลุดล่องแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เอาไป700บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่6นะคะ จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ องค์นี้นี่เนื้อแก่งเก่านะพี่นะ เนื้อมวลสารนะคะสวยงามเลยนะพี่นี่เนื้อมวลสารนี่สวยงามเลยนะคะสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้นะคะเนื้อแตกลายงานะคะพี่องค์นี้นะคะนี่พี่ดูสภาพเนื้อมวลสาร สวยงามเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะสมเด็จนะคะนี่ เนื้อแตกลายงาเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะรายการที่6เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่6นะคะสนใจโทรติดต่อมาได้เลยนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติม กันได้ทางไลน์นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่พระสมเด็จนะคะเอาไป800บาทนะคะองค์นี้นะคะต่อไปนะคะรายการที่7นะคะจะเป็นเหรียญพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงสภาพสวยนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะสภาพสวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะคะของ กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์นะคะนี่ เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บ เหรียญนี่สภาพใช้งานนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพใช้งานนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดง ห่วงเชื่อมนะคะเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะ เหรียญพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ เอาไป900บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะรายการที่7รายการที่7นะคะพี่เอาไป900บาทนะคะเปิดราคาไว้900บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะพี่ต่อไปนะคะรายการที่8นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะเป็นเหรียญกระไหลทองนะพี่ เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะพี่ดูใบหน้าใบตาคมกริบเลยนะพี่นะนี่เหรียญนี่คมชัดสวยมากเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะอักษรอักขระคมชัดเลยนะพี่เหรียญนี้นะคะนี่ เหรียญหลวงพ่อแพรนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะเหรียญสภาพสวยนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท รายการที่8นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่8นะคะเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ อักษรอักขระนะคะคมกริบเลยนะพี่นะนี่เอาไป800บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแพร ต่อไปนะคะรายการที่9นะคะจะเป็นหลวงพ่อปานนะคะพิมพ์ขี้ไก่นะคะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ไก่นะคะพี่เป็นพระเนื้อดินนะคะนี่สภาพเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่พิมพ์ขี้ไก่หางพวง อุดผงพุทธคุณนะคะสวยงามนะพี่นะนี่อุดผงพุทธคุณสวยงามเลยนะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้นะพี่เอาไป700 บาท สภาพสวยเลยนะพี่อุ้ยสภาพสวยเลยนะคะนี่ นี่เลยนะคะสภาพสวยเลยนะพี่นะ หลวงพ่อปานนะคะขี่ไก่นะคะนี่ห่างเป็นเส้นๆเลยนะพี่เอาไป700 บาทนะคะพี่หลวงพ่อปานนะคะต่อไปนะคะรายการที่ ต่อไปนะคะรายการที่ 10นะคะจะเป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกัน เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นพูดผิดนะคะพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะเป็นเหรียญออกขาวๆทึบๆนะพี่นะด้านหลัง จะมีรอยยัน มีรอยยันอักษรอักขระคมชัดนะคะพี่ปี07นะคะนี่วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นปี07นะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญที่สวยใสคมชัดมากนะพี่นะเหรียญนี้นะคะนี่ สวยใสสมบูรณ์คมชัดเลยนะคะเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้นะพี่เอาไป800 บาท เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะเหรียญรุ่นแรกปี07นะคะพี่เอาไป800 บาทนะคะพี่รายการที่10นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่11นะคะจะเป็นปิดตาปู่จีนนะคะพี่วัดท่าราชนะคะ คุกรักนะคะพี่นี่เลยนะคะนี่รักล่อนๆนะคะนี่เนื้อแตกลายงาเลยนะคะปิดตาปู่จีนนะคะพี่มีเกล็ดนี่เกล็ดขาวๆนะคะพี่ ปิดตาปู่จีนนะคะพี่เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไป800 บาทนะคะพี่ปิดตาปู่จีนจุ่มรักเต่า เอาไป800 บาทนะพี่นะรายการที่11นะคะพี่เอาไป800 บาทนะคะรายการที่11ปิดตาปู่จีนนะคะพี่เอาไป800 บาทนะคะรายการที่11นะคะสภาพสวยเลยนะพี่นะ สวยเก่าแบบนี้เลยนะคะนี่พี่ดูสภาพผิวพระนะคะสวยงามนะพี่ เอาไป800 บาทนะคะพี่รายการที่8รายการที่11นะคะพี่รายการที่11เอาไป800 บาทนะคะต่อไปนะคะรายการที่12นะคะจะเป็นเหรียญแปะลงสีนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ เหรียญนี่คม ชัดสมบูรณ์เลยนะคะพี่สภาพเหรียญนี่แชมป์เลยนะคะนี่เลยนะคะนี่ สภาพเหรียญนี่สวยสมบูรณ์คมชัดเลยนะคะเหรียญ แปะลงสีนะคะปี19นะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะเอาไป800 บาท รายการที่12นะคะพี่เอาไป800 บาทนะคะพี่รายการที่12นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่13นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะคะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่องค์นี้นะคะจะอยู่ในเลี่ยมเก่า เหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะนี่เหรียญสภาพใช้งานนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมวินเทจเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะสภาพเหรียญนี่ผ่านการใช้งานมานะพี่นะเหรียญสภาพใช้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่เอาไป800บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะรายการที่13เอาไป800บาทนะพี่นะรายการที่13นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่14นะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้สภาพใช้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จสภาพใช้ เนื้อจะออกขาวๆนะคะพี่ เนื้อจะออกขาวๆนะคะพี่เป็นพระสมเด็จสภาพใช้งานนะคะองค์นี้นะคะนี่ สภาพเนื้อมวลสารนะคะชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาท รายการที่14นะคะพี่เอาไป800บาทนะพี่นะรายการที่14นะคะ เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่14นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่15นะคะจะเป็นตะกรุดนะคะมงคลโสรสนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เป็นตะกรุดมงคลโสรสนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะนี่โรงรักถักเชือกนะคะ เชือกนี่ยุยยุยล่อนๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่สภาพเชือกเก่าๆเลยนะคะพี่ดูสภาพเชือกนะคะ เป็นตะกรุดมงคลโสรสนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ดู สภาพตะกรุดแบบนี้เลยนะคะพี่ เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไป 1,700 บาทนะคะพี่ตะกรุดมงคลโสรสนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่โรงรักถักเชือกนะคะพี่เอาไป 1,700 บาทนะพี่นะเปิดราคาไว้ 1,700 บาทนะคะสนใจนะพี่นะโทรมาได้เลยนะคะพี่โทรติดต่อมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะวัด ความยาวของตะกรุดนะคะพี่ประมาณ9 เซนเกือบ ประมาณ8 เซนกว่าๆเกือบ9 เซนนะคะพี่นี่เลยนะคะ เอาไป 1,700 บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะรายการที่16นะคะจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะของหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่เหรียญนี้เหรียญสวยแชมป์นะคะ เหรียญสภาพสวยแชมป์เลยนะคะนี่อักษรอักขระนะคะชัดเจนเลยนะพี่นะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลวงปู่ทวดหลังทิมปี08เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่เอาไป800 บาทนะคะรายการที่16รายการที่16นะคะพี่เปิดราคาแบ่งปันเอาไป800 บาทเท่านั้นนะคะสนใจโทรมาได้เลยนะคะพี่โทรติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่17นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะปี2486นะพี่ ปี 2486 นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง เหรียญนี้สภาพสวยงามเลยนะคะสวยคมชัดสมบูรณ์เลยนะพี่ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะรายการที่17เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่17นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่18นะคะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะเป็นเหรียญออกขาวๆนะพี่นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะคะนี่พี่ดูสภาพเหรียญ ข้างหลังมีรอยจานนะคะเห็นชัดเจนเลยนะพี่นี่ข้างหลังเห็นรอยจานชัดเจนเลยนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะเปิดราคาแบ่งปันเอาไป800บาท รายการที่18นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่18ต่อไปนะคะรายการที่19นะคะจะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านนะคะพี่พิมพ์ใหญ่นะคะของ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพร้อมกล่องเดิมๆนะคะพี่ พร้อมกล่องเดิมออกจากวัดนะคะพี่นี่เลยนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้สภาพสวยเลยนะพี่นะ ด้านหลังนะคะจะมีเม็ดลงเม็ดแร่นะพี่นะเห็นเม็ดแร่ชัดเจนเลยนะคะนี่หลวงปู่ทวด เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้นะคะอยู่ในกล่องเดิมนะคะเปิดราคาไว้นะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่19นะคะพี่เอาไป800บาทรายการที่19นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่20นะคะจะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะคะเนื้อจะออกขาวๆนะคะพี่องค์นี้เห็นเนื้อเก่าๆเลยนะคะจะมีรอยคราบรักปิดทองเก่านะคะองค์นี้นะคะพี่ เห็นคราบรักปิดทองเก่านะคะองค์นี้นะคะปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะเนื้อแตกลายงาเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะมี เห็นรอยคราบกุเก่าๆนะคะติดอยู่นะพี่นะเปิดราคาไว้800บาท รายการที่20นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่20นะคะปิดตาพ่อแก้วอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะเอาไป800บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่21นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดง รมดำนะคะเหรียญสภาพสวยเลยนะพี่นะเหรียญนี่สวยสมบูรณ์คมชัดเลยนะพี่เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงเก่านะคะ เหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะเหรียญนี้นะคะพี่เปิดราคาไว้นะพี่เอาไป800บาท ใบหน้าใบตานะคะคมชัดนะพี่นี่เลยนะคะเอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่21 รายการที่21นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะองค์นี้นะคะเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่รายการที่21นะคะต่อไปนะคะรายการที่22นะคะจะเป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธ เป็นเหรียญพระพุทธ พระพุทธรูปวัดชัยโยนะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธรูปวัดชัยโย เป็นเหรียญเก่านะคะพี่เป็นเหรียญเก่านะคะนี่เป็นเหรียญสภาพเก่าๆเลยนะคะปี2461เหรียญพระพุทธรูปวัดชัยโยนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะพี่นะปี2461นะคะเปิดราคาไว้800บาท เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่22นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะรายการที่22ต่อไปนะคะรายการที่23นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่วัดบางวัวนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะพี่นะ ใบหน้าใบตาติดชัดนะคะเหรียญนี้สวยใสเลยนะพี่นะนี่เหรียญนี้สภาพสวยตึงสวยชัดเจนเลยนะคะเหรียญออกทึบๆขาวๆนะพี่ดูสภาพเหรียญนะคะเหรียญนี้สวยงามเลยนะคะปี2481ปี2481นะคะเหรียญนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะเปิดราคาไว้นะพี่เอาไป800บาท รายการที่23นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่23ต่อไปนะคะรายการที่24นะคะจะเป็นเหรียญพระครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ เป็นเหรียญพระครูบาศรีวิชัยนะคะเหรียญนี้นะคะสิริวิชโย วิชโยนะคะนี่พระครูบาศรีวิชัยสิริวิชโย เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะสภาพ สวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้นะพี่เอาไป700บาท รายการที่24นะคะพี่เอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่24นะคะเป็นเหรียญพระครูบาศรีวิชัย เอาไป700บาทเท่านั้นนะคะพี่รายการที่24นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่25นะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่เนื้อมวลสารนะคะนี่เป็นเม็ดๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ เนื้อมวลสารนี่เป็นเม็ดๆเลยนะคะเนื้อแตกลายงาเลยนะพี่องค์นี้ เนื้อแตกลายงาเลยนะคะสำหรับสมเด็จองค์นี้นะพี่นะพี่ดูสภาพเนื้อนะคะ เนื้อมวลสารนะคะสวยงามเลยสภาพสวยเลยนะคะพี่เปิดราคาไว้นะพี่เอาไป700บาท รายการที่25นะคะพี่เอาไป700บาทนะคะพี่พระสมเด็จเก่านะคะ700บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่26นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะเหรียญนี้นะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะพี่ดูใบหน้าใบตานะคะ ติดชัดเลยนะคะนี่เหรียญไม่บวมด้วยเหรียญไม่บวมนะคะพี่เหรียญไม่บวมนะคะปี13นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะปี13อักษรอักขระนะคะเส้นสายลายยันนะคะคมชัดเลยเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่รายการที่26เอาไป800บาทนะพี่นะรายการที่26นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่27นะคะ จะเป็นปิดตานะคะพ่อแก้วนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วจุ่มรักนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะองค์นี้นะคะ จุ่มรักดำๆนะคะ รักนี่หลุดล่อนแล้วนะพี่นะ รักนี่แห้งเก่าแล้วนะคะ พี่เปิดราคาไว้700บาท เอาไป700บาทนะพี่รายการที่27นะคะ พี่เอาไป700บาทเท่านั้นนะคะ รายการที่27นะคะ ปิดตาพ่อแก้วอยู่ในเลี่ยมเก่า ต่อไปนะคะ รายการที่28นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะคะ เหรียญนี้นะพี่ ผิวนี่ออกสีลุ้งๆเลยนะพี่นะ ผิวนี่ออกสีลุ้งๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อย เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ พี่วัดอมรินทรารามนะคะ บางหว้านะคะ สีนี่ออกลุ้งๆเลยนะคะ พี่เปิดราคาไว้นะพี่นะ องค์นี้เอาไป800บาท รายการที่28นะคะ พี่เอาไป800บาทนะพี่นะ รายการที่28นะคะ เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ พี่เอาไป800บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่29นะคะ จะเป็นเหรียญพระพุทธชินสีนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ พี่ ปี2440นะคะ เป็นเหรียญรูปใบโพแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะ ด้านหลังเขียนว่างานสมโภชเมื่อเสด็จกลับจากยุโรปนะคะ ปี2440เป็นเหรียญรูปใบโพแบบนี้เลยนะคะ นี่เหรียญ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ พี่เปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่รายการที่29รายการที่29นะคะ พี่เอาไป800บาทนะพี่นะรายการที่29นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่30นะคะ จะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะพี่สภาพใช้นะคะ เหรียญสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพใช้งานนะพี่นะนี่เหรียญจะสึกๆนิดนึงนะคะ สภาพสวยเก่าแบบนี้เลยนะคะ เปิดราคาไว้นะพี่องค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะคะ พี่รายการที่30รายการที่30นะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ สนใจนะพี่โทรมาได้เลยนะคะ โทรหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ รายการที่30นะคะ พี่เหรียญสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่31นะคะ จะเป็นเหรียญกลมเหรียญเก่านะคะ ของหลวงพ่อจาดนะคะ วัดบางกะเปานะคะ ปี2484นะคะ พี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงเก่านะคะ นี่เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกะเปานะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ ด้านหลังเขียนว่าจอเจริญลาภ เปิดราคาไว้นะพี่นะเหรียญนี้เอาไป800บาทนะพี่นะด้านหลังจะเป็นพระปิดตานะคะ เขียนว่าจอเจริญลาภนะคะ พี่ เปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่รายการที่31นะคะ พี่เหรียญกลมหลวงพ่อจาดวัดบางกะเปา เอาไป800บาทนะคะ พี่รายการที่31นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่32นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเหลือนะคะวัดเสาชะโงกนะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองปี2477ด้านหลังเขียนว่าพระอธิการเหลือนะคะ ที่ระลึกวัดเสาชะโงกนะคะพ.ศ. 2477นะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่นะเหรียญนี่ ใบหน้าใบตาลูกตานี่ชัดเจนมากเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ นี่เหรียญสภาพสวยเลยนะพี่เหรียญสภาพสวยเก่าเลย เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่รายการที่32นะคะ พี่32เหรียญหลวงพ่อเหลือนะคะ พี่เอาไป800 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่33นะคะ จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ องค์นี้นะพี่ เนื้อมวลสารนี่เป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เนื้อแตกลายงานนะคะ สวยงามเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ สภาพสวยเลย สภาพสวยเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเก่านะคะ นี่เนื้อแตกลายงานะพี่นะเนื้อ มวลสารนี่เป็นเม็ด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 เลยนะพี่นะนี่เห็นชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้800 บาท เอาไป800 บาทนะพี่รายการที่33นะคะ สนใจองค์ไหนโทรมาได้เลยนะคะ พี่เอาไป800 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่34นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ เป็นเหรียญพระครูทองสุขอินทโชโตนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดง สภาพสวยเลยนะพี่นะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงสภาพสวยเลยนะคะ ปี2498ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกในงานฉลองกุฏินะคะ วัดตโนดหลวงนะคะ พี่ปี2498นะคะ นี่เลยนะคะนี่ มันอาจจะสะท้อนไฟนิดนึงนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะ นี่เก็บผิวอย่างดีเลยนะพี่นะ เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่รายการที่34นะคะ เหรียญพระครูทองสุขเอาไป800 บาทนะคะ สนใจองค์ไหนโทรมาได้เลยนะคะ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ